เดือนหน้านะครับเดือนหน้านั้นเราจะ มี การเปิดรับกันนะครับก็อย่าพลาดกันนะครับว่าเดือนหน้านั้นเราจะรับกัน ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทและก็เหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับเราจะเพิ่ม การรับในเดือนหน้านะครับซึ่ง ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญห้าบาทนะครับทั้งสี่เหรียญนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะครับแล้วก็มีการเล่นการซื้อกันนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสม ที่ราคาสูงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับปีสองปีให้หลังนะครับราคานั้นขยับสูงขึ้นเยอะมากนะครับขยับสูงขึ้นถือได้ว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับจากราคาสามร้อยนะครับสองร้อย สามร้อยในวันนี้นะครับเราเห็นขึ้นบางที่นะครับเกือบแตะๆหลักพันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญห้าบาทนะครับ และวันนี้นะครับแสงทองสองทางก็นำเอา ข้อมูลนะครับของเหรียญห้าบาททั้งสี่เหรียญสามปีพศนะครับที่จะเอามาตอบคำถามพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในหลายๆคำถามนะครับ ว่าเหรียญห้าบาทแบบนี้มีราคาไหมปีพศนี้เป็นอย่างไรนะครับน่าเก็บสะสมหรือเปล่าปีพศไหนที่เขาเล่นกันในตลาดนักสะสมนะครับวันนี้แสงทองสองทางก็นำเอาข้อมูลเหล่านั้นมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเดือนหน้านะครับเดือนหน้านั้นเราจะ มี การเปิดรับกันนะครับก็อย่าพลาดกันนะครับว่าเดือนหน้านั้นเราจะรับกัน ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทและก็เหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับเราจะเพิ่ม การรับในเดือนหน้านะครับซึ่งเดือนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เรารับเป็นบางรุ่นบาง แบบเท่านั้นเองนะครับก็ยังไม่ได้ มาเต็มระบบเหมือนกับ ครั้งก่อนๆนะครับก็ฝากพี่น้องๆด้วยสำหรับ เหรียญห้าบาทนะครับและก็เหรียญสิบบาท เราไปข้อมูลของเหรียญ ห้าบาทเลยนะครับ เหรียญห้าบาท ที่ เราเก็บสะสมกันนะครับเราเก็บสะสมกันใน ยุคสมัยนี้นะครับซึ่งยังเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนั่นเองนะครับ อ่าก็จะมี รูปแบบของเหรียญรุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็น พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็น แบบพระเศียรใหญ่และก็แบบพระเศียรเล็กนะครับซึ่งแบบพระเศียรเล็กก็เราก็รู้กันว่าเป็นแบบที่ ยังเป็นแบบรุ่นเก่าอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมีลักษณะโดดเด่นต่างๆนะครับความหนาของเหรียญก็ยังคง เดิมๆนะครับเราไปที่เหรียญกันนะครับมีคำถามของพี่ๆน้องๆลุงป้านาอานะครับที่สอบถามเข้ามาบอกแสงทองส่องทางเหรียญปีพศนี้น่าเก็บสะสมไหมถ้าถามแสงทองส่องทางนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าจะเป็น รูปแบบใดนะครับปีพศไหน รุ่นไหนแสงทองส่องทางเก็บหมดทุกรุ่นยิ่งเป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทนะครับการสึกหรอต่างๆการดูแลรักษานั้นค่อนข้างที่จะง่ายการสึกหรอก็น้อยนะครับอ่าก็ หลายๆท่านก็เลือกเก็บสะสมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นราคาใดนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่า ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ภาพประธานด้านหน้านั้นก็เป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งในวงขอบนั้นระบุภูมิพลอดุลยเดชก็รัชกาลที่เก้าภายในวงขอบเหรียญนะครับภายในวงขอบเหรียญนั้นเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนะครับลักษณะเก้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับ วงในนะครับลักษณะเก้าเหลี่ยมซึ่งวงขอบนั้นก็จะเป็นเฟืองหยาบนะครับเฟืองหยาบโดยรอบนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าจะแยกส่วนระหว่างเนื้อนิกเกิลและก็เนื้อทองแดงนะครับเนื้อนิกเกิลและก็เนื้อทองแดงถ้าเกิดว่าท่านใดเคยนะครับเคยเห็นการตัดออกมานะครับการตัดเหรียญออกมานั้นเราจะเห็นมีการแยกชั้นแยกสีระหว่างเนื้อนิกเกิลและทองแดงนะครับไส้ในก็จะเป็นไส้ทองแดงนั่นเองนะครับท่านลองดูนะครับ ที่เขาทำออกมาเพื่อเปรียบเทียบให้ดูนะครับเนื้อสี การ ทำเหรียญกษาปณ์ นะครับชนิดราคาห้าบาทนั้นเราจะเห็นเป็นแยกชั้นแยกสีอย่างชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญห้าบาท นี่คือ รูปภาพด้านหน้านะครับด้านหน้าแล้วก็ลักษณะเหรียญวงขอบนะครับส่วนด้านหลังนั้น รูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับหรือว่า สมัยก่อนนะครับเขาก็จะเรียกกันไปต่างๆกันนะครับ ซึ่งเป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับหรือว่าวัดแหลมวัด ไทรทองต่างๆนะครับก็แล้วแต่ สถานที่นะครับคนแต่ละยุคเรียกกันนะครับอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ถ้าเราบอกถึงน้ำหนักนะครับเหรียญชนิดราคาห้าบาทมีพี่น้องหลายๆคนนะครับก็ลงทุนซื้อเครื่องชั่งนะครับมาตรวัดต่างๆเอามาชั่งนะครับไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องถึงขนาดไปซื้อเครื่องชั่งอะไรนะครับเหรียญปัจจุบันนั้นเรามองค่อนข้างที่จะง่ายนะครับดูออกง่ายมันไม่เหมือนกับเงินตราโบราณต่างๆนะครับซึ่งเงินตราโบราณบางรุ่นนั้นผลิตด้วยมือนะครับช่างตีขึ้นมาด้วยมือตะไบขึ้นมานะครับอันนั้นก็เลยน้ำหนักอาจจะไม่คงที่นะครับน้ำหนักไม่คงที่แล้วก็ลวดลายต่างๆนั้นไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่น้ำหนักแรงลงนั่นเองนะครับน้ำหนักมือแต่ละท่านนะครับ ซึ่ง เหรียญรุ่นใหม่นี้นะครับก็ผลิตจาก เครื่องจักรอุตสาหกรรมนะครับ เครื่องจักรอุตสาหกรรมที่ผลิตออกมาค่อนข้างที่จะได้มาตรฐาน การเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักอาจจะมีบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คงจะไม่ต้องจำเป็นต้องอ่าไปซื้อเครื่องชั่งเพื่อที่จะมาชั่งเพื่อยืนยันว่าเฮ้ยอันนี้มันน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะอ่า หรือว่าเท่าไหร่นะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นนะครับ เรามองแบบนี้ก็รู้แล้วว่าเป็นเหรียญของ รัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญชนิดราคา ห้า บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ยอดการผลิตนั้นผลิตออกมา สามสิบเอ็ดล้าน สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ นั่นคือยอดการผลิตของเขานะครับ ส่วน ยู เอ็น ซี นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินถึง หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการซื้อขายในตลาดนักสะสมนะครับ ก็ยังคงเห็นได้ว่าน้อยนะครับ อ่า ยังเห็นได้ว่าน้อยในเหรียญ ปี อื่นๆนะครับ ปีอื่นๆ อ่า ที่มีราคาการประเมิน ตั้งแต่หลักร้อยลงไปนะครับ ก็ยังถือได้ว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวการซื้อขายนะครับ ทำไมถึงบอกว่าน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญ พวกนี้นะครับ เหรียญชนิดราคา ห้า บาทไม่ว่ารุ่นไหนปีพศใดนะครับ เราก็ยังเห็นในระบบหมุนเวียนเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆนั่นเอง ก็การซื้อขายก็เลยน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเขาหาเก็บในระบบหมุนเวียนได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเรา ก็จะหาค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับสำหรับ เหรียญห้าบาทรุ่นเก่าๆนะครับ เรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ห้าบาทรุ่นใหม่นะครับ อ่า ด้านหน้าเราก็จะเห็นแบบ พระบรมรูปในหลวงเปลี่ยนไปนะครับ ก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับ ตัวอักษรต่างๆก็เล็กลงนะครับ ประหยัดพื้นที่นะครับ ประหยัดพื้นที่ลงนะครับ ตัวอักษรนั้นเล็กลงนะครับ กระทัดรัดลง อ่า วงขอบต่างๆก็เปลี่ยนไปนะครับ อาจจะมีดีไซน์ที่มันน้อยลงไปอีกนะครับ วงขอบ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นวง อ่า เป็น เฟืองหยาบโดยรอบเหมือนเดิม แต่ความบางของเขานะครับ ก็จะบางลงหลายเท่าตัวเลย สำหรับเหรียญห้าบาทรุ่นใหม่นะครับ ก็บางลงค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็น้ำหนักนั้นจาก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ เจ็ดจุดห้า กรัม ก็ลดลงเหลือเพียงแค่ หก กรัมเท่านั้นเองนะครับ ลดลงไปเยอะนะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ กับรุ่นเก่าๆนะครับ เหมือนกัน แต่ความโดดเด่นความเด่นชัดนั้นจะแตกต่างกันออกไป เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นเก่านี้มีความหนานะครับ การขึ้นรูปต่างๆนั้นก็สามารถอัด ขึ้นรูปได้ดีกว่านะครับ ขึ้นรูปได้ดีกว่าเหรียญรุ่นใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเขามีเนื้อเยอะกว่านั่นเองนะครับ ทำให้ลวดลายต่างๆนั้น ชัดเจนนะครับ เรามองเห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ ส่วนรุ่นใหม่นี้ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ที่พี่น้องนั้นติดต่อสอบถามมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ปี ห้าหนึ่ง นั้น ก็มีการผลิตค่อนข้างที่จะ พอฟังนะครับไม่เยอะนะครับและก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ยอดการผลิตเพียงแค่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับแต่เมื่อเทียบกับการใช้งานนะครับประชากรไทยเรานะครับเจ็ดสิบหกล้าน หกสิบเจ็ดล้านนะครับอ่าก็ยังถือได้ว่าน้อยนิดนะครับแบ่งกันออกไปยังไม่ได้คนละเหรียญเลยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับอ่าหลายๆท่านบอกว่าจะพูดทำไม ยู เอ็น ซี อี เอฟ อะไรอย่างนี้นะครับอ่าพี่น้องไม่รู้จักนะครับ ถ้าเราคิดจะสะสมนะครับถ้าเราคิดจะสะสมเหรียญกษาปณ์หรือว่าพระเครื่องต่างๆเขาก็จะมีศัพท์เฉพาะของเขานะครับเราก็ต้องเรียนรู้นะครับสำหรับศัพท์ เฉพาะของการใช้ในระบบเหรียญระบบพระเครื่องนะครับหรือว่าระบบ อะไรสังคโลกอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะมีศัพท์ของเขานะครับศัพท์เฉพาะนั่นเองเราก็ต้องรู้ไว้บ้างนะครับรู้ไว้บ้างว่าเออเขาบอกว่าราคา ยู เอ็น ซี ราคา วี เอฟ ราคา อี เอฟ มันเป็นยังไงนะครับเฮ้ย อี เอฟ เป็นยังไง วี เอฟ เป็นยังไง ยู เอ็น ซี เป็นยังไงนะครับอ่าเราจะ รู้นะครับเราจะรู้แล้วก็อ่าเราอาจจะไม่เสียโอกาสนะครับถ้าเรามีเหรียญประเภทนั้นอยู่ในมือนั่นเองนะครับอ่าก็ฝาก เป็นแง่คิดนะครับสำหรับ ศัพท์ภาษาเฉพาะทางนะครับอ่าก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดชนิดบางนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับก็บอกว่าเอ๊แสงทองส่องทางเหรียญชนิดราคาห้าบาทนะครับเหรียญชนิดราคาห้าบาทที่เขาเล่นกัน ในช่วงนี้นะครับเขาเล่นกันเยอะนั้นราคาสูงมันมีปีพศอะไรนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าที่ราคาสูงสำหรับเหรียญห้าบาทที่ ท่านเห็นอยู่นะครับที่ใช้ในระบบหมุนเวียนปัจจุบันนะครับแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ราคาสูงนั้นมีอยู่ในระบบหมุนเวียนหรือเปล่านะครับแสงทองส่องทางก็ ถือได้ว่าเห็นน้อยมากๆที่หลายๆคนนะครับ หรือว่าหลายๆช่องหลายๆเพจนั้นมีการซื้อขายเหรียญกันนะครับแต่ก็ยังไม่เห็น เหรียญที่มีราคาสูงเหรียญนี้นะครับเอาออกมา ประมูลหรือว่าซื้อขายกันนะครับหรือว่า อย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตัวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับซึ่งมีราคาสูงนะครับราคาเขาขยับสูงขึ้นจากสามปีที่แล้วนะครับสามปีที่สามปีที่แล้วนั้นราคาเพียงแค่ สี่พัน นะครับ สามพัน ถึง สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับเมื่อมาถึงวันนี้นะครับราคาของเขาแตะหลักหมื่นไปเรียบร้อยนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับของชนิดราคาห้าบาท ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับพี่น้อง เจ็ดพัน บาทแต่ เห็นมีหลายๆร้านหลายๆช่องนะครับที่เขาประกาศรับซื้อของปีพศนี้นะครับแต่หลักหมื่นไปเรียบร้อยนะครับพี่น้องหากท่านใดที่ยังคงติดตามกระแสของเหรียญ ห้าบาทปี สี่สิบ ปี สี่สิบหก นะครับพี่น้องก็จะรู้ว่ามีที่ใดบ้างที่เขาประกาศรับซื้อเหรียญพวกนี้นะครับจะให้แสงทองส่องทางเอ่ย ก็คงจะไม่ได้นะครับเป็นระเบียบปฏิบัติของเรานะครับหรือว่าอ่าเป็นกฎนะครับเป็นกฎของการทำช่องนั่นเองนะครับเราไม่ได้รับอนุญาตจากทางร้านทางช่องอื่นเขาเราก็เอ่ยถึงไม่ได้นะครับอาอาจจะทำให้ ร้านเขานะครับช่องของเขาหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเกิด ความเดือดร้อนนั่นเองนะครับเขาถึงมีกฎระเบียบเราถึงเอ่ยไม่ได้นะครับเอ่ยไม่ได้นอกจากเสียว่าเราจะได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวเขาเสียก่อนนั่นเองนะครับพี่น้องคงเข้าใจนะครับการทำช่องและอีกปีพศหนึ่งที่ยังเห็นในการซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดนักสะสมนะครับก็จะเป็นเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับ อ่าเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับที่ยังมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้นะครับ ทำไมมันเยอะขนาดนี้แสงทองส่องทางเห็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเยอะมากๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีการ ทำเลียนแบบกันขึ้นมาหรือเปล่านะครับพี่น้องก็ต้องดูด้วยนะครับอ่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่เห็นว่า เป็นเหรียญปลอมหรือว่าเหรียญที่ทำขึ้นมาเลียนแบบกันนะครับอ่าแต่ก็ยังเห็นได้ว่าเยอะมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ เทียบกับยอดการผลิตนะครับยอดการผลิตที่เขาผลิตออกมาของเหรียญชนิดราคาห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ เขาผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นเองแต่การซื้อขายนะครับเราจะเห็นในช่องต่างๆในเพจต่างๆมีประกาศรับซื้อหรือว่ามีประกาศขายกันนะครับในปีพศนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ไม่ได้เก็บสถิติเหมือนกันนะครับว่ามันเยอะมากขนาดไหนนะครับแต่เห็นบ่อยมากในเพจเหรียญต่างๆนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกราคานั้นถือได้ว่าขยับสูงขึ้นจากเดิมนะครับเยอะมากนะครับถึง สามร้อย สี่ร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับปีพศนี้พี่น้องก็เลือกเสพข้อมูลนะครับดูข้อมูลด้วยนะครับ และฝากเตือนพี่น้อง นะครับการซื้อขายต่างๆนะครับบุคคลกับแต่ละบุคคลนะครับก็ต้องดู ดูให้ดีนะครับต้องดูให้ดีดูเครดิตด้วยนะครับดูเครดิตด้วยเช็คเครดิตด้วยอ่าบางท่านนะครับการซื้อขายเหรียญนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการโอนเงินก่อนนะครับเป็นการโอนเงินก่อนก่อนที่จะได้รับสินค้าต่างๆนะครับอ่าก็เห็นดราม่ากันในช่องเพจต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ฝากถึงคนที่ ไม่ซื่อตรงกับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนักสะสมด้วยกันนะครับ ไม่ซื่อตรงนะครับ คิดคดกันนะครับ โกงกินกัน ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ มิจฉาชีพนะครับ เนื่องจากว่าทุกวันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่นั้น เขาสืบได้เร็วนะครับ คุณจะหนีหนียังไงหนีไม่พ้นนะครับ อ, ออกข่าวออกสื่อกันเยอะแยะนะครับ คนที่คดโกงคนอื่นเขานะครับ หลอกลวงคนอื่นเขา หลอกขายนู่นขายนี่นะครับ แต่ไม่ได้รับสินค้าระมัดระวังด้วยนะครับ มันมีหลักฐานนะครับ การโอน หลักฐานการโอนนะครับ มันมีนะครับสักวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐจะไปเยี่ยมท่านถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ พี่น้องท่านใดที่จะทำการซื้อขายนะครับ มีข่าวเยอะแยะนะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ก็รับเสพข้อมูลต่างๆ ให้มันถ่องแท้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะครับ เพราะว่าเงินทองนั้นมันหาง่ายก็จริงนะครับ มันหาง่ายก็จริง แต่ยุคนี้สมัยนี้นะครับ มันก็หายากเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อสูญเสียไปแล้ว ได้กลับมานั้นมันยากนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ